น่ะคุณพ่อบ้านบอกโอ้แม่มันอยู่ที่บ้านบัจเจจะนี่แล้วนี่มันเดียวขึ้นเวทีอย่างมันงามแต่งามว่ะ
ครับต่อไปนะครับหมายเลข3นะครับก็คือ คุณจินตนา วงจินดารักษ์นะครับหรือว่าคุณจินนะครับ
ค่ะ
อายุ 45 ปี ส่วนสูง 160 เซนติเมตร น้ำหนัก 54 กิโลกรัมสัดส่วน 34 29 39 อำเภอแม่ใจและชมรมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะตอนนี้เนี่ยการที่มาอยู่บนเวทีตอนนี้อาจจะดูยุ่งๆสักนิดหนึ่งเพราะว่าเราเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้มอบมาลัยกันนะคะก็เลยเชิญลงมานะคะแต่ความยุ่งๆนั่นคือศิลปะค่ะดิฉันเชื่อแบบนั้น
ครับขอเชิญหมายเลข3นะครับ
สวัสดีเจ้า
ค่ะ
ชื่อนางจินตนาวงศ์จินดารักษ์เจ้า อำเภอแม่ใจส่งเข้าประกวดเจ้า วันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้มาอยู่บนเวทีแห่งนี้นะเจ้า
ครับหมายเลข3ครับท่านใดเป็นกองเชียร์ครับเชิญมาลัยเลยครับเชิญเลยครับ
มาลัยมาได้เลยนะคะ
เชิญเลยครับมาลัยไปได้เลยครับ
เจ้า
ต่อไปหมายเลข4ครับพี่กุ้งครับ
หมายเลข4นะคะ นางออนอนงทาจิตค่ะหรือว่าออนนะคะอายุ40ปีค่ะส่วนสูง165น้ำหนัก65กิโลกรัมนะคะสัดส่วน40 28 42อำเภอปงส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับเชิญเลยนะครับ เดินลงไปแนะนำตัวด้านล่างได้เลยครับก่อนจะพูดสามารถที่จะ
กองเชียร์กองเชียร์
ปรับไมค์ได้
กองเชียร์อำเภอปงอยู่ไหนเตรียมอะไรไว้ใกล้ๆเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ส่วนสูงแต่ละคนไม่เท่ากันนางงามของเรานะคะสามารถที่จะจับไม้ได้นะคะ
ครับ
ถ้าหากว่าก้มลงไปอาจจะดูแบบไม่สง่างามนะคะสามารถดึงไม้ปรับไม้ได้ค่ะ
ครับ
เรียนท่านประธานคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานวันนี้ เจ้านางออนอนงทาจีชื่อเล่นออนเป็นตัวแทนเมื่อเฮียนงามของอำเภอโป่งยินดีเจ้า
ครับขอเชิญกองเชียร์เลยครับที่จะนำมาลัยมาให้นะครับ
มาลัยจากเมืองโป่งเจ้ามาเลยค่ะอยู่ไหนคะ
เชิญครับ มาลัยกองเชียร์ของคุณออนครับเชิญเลยนะครับ ครับต่อไปครับหมายเลข5ครับคุณ พันธิสาหอมนานหรือว่าคุณไก่นะครับอายุ39ปีส่วนสูง165เซนติเมตรน้ำหนัก60กิโลกรัม สัดส่วน34 28 36คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเชียงคำส่งเข้าประกวดครับเชิญครับ
ค่ะ
กองเชียร์ซื้อมาลัยหรือยังครับ
คุณต้อมอย่าไปขายมาลัยเราไม่มีแล้ว
เอ้าเหรอครับโอ้ลืมดู
ปกติทุกคืนเนี่ยดิฉันจะต้องขายมาลัยตลอดเลยนะ
โอ้โหมาลัยขาดตลาดเลยนะครับ
สวัสดีเจ้า แม่ไก่เบอร์5นางพันธิสาหอมนาน อายุ 40 ปี ตอนนี้เป็นแม่เฮือน ดูแลครอบครัวอยู่บ้าน คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเชียงคำและอำเภอเชียงคำส่งเข้าประกวดเจ้า วันนี้มีความยินดีที่ได้เป็นตัวแทนของสตรีคนเชียงคำได้ขึ้นมายืนณเวทีแห่งนี้ อยากจะส่งเสริมให้สตรีกล้าแสดงออกจะได้แล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวพะเยาส่งแรงเชียร์แรงใจให้แม่ไก่ตัวนะเจ้า ใครที่ปรบมือก็ขอให้รอขอให้สวย ใครที่ปรบมือก็ขอให้ร่ำขอให้รวย ใครที่ปรบมือก็ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเจ้า
โอ้โห
ครับ
อันนี้ตกหนักเลยค่ะคุณต้อมเดี๋ยวขอวางไม้แป๊บปรบมือ
ครับก็ ปรบมือหน่อย
เอาปรบมือที่
อ๋อ
เราจะได้รวย
ครับ ขอมาไล่หน่อยครับให้กับคุณไก่หมายเลข 5ด้วยครับ
มาลัยมาค่ะมาลัยมาค่ะขอมาลัยหน่อยเจ้า
มาเลยครับมอบได้เลยครับ
เจ๊เกียวเจ๊เกียวมามอบให้เลยนะคะตอนนี้ไม่แบบขายมาลัยไม่ได้เดี๋ยว ตอนนี้ท่านนายอำเภอมาเองนะคุณต้อม
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ครับ
ท่านนายอำเภอทวัฒน์
ท่านนายอำเภอเชียงคำใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โห
ปิดแมสเรายังจำได้เลย
ครับ
คือแต่ปกติเนี่ยถ้างานกาชาดเนี่ยท่านนายอำเภอหรือผู้นำท้องที่ท้องถิ่นจะไม่ค่อยอยากให้พิธีกรอย่างเราจำได้เพราะอะไรรู้ไหม
ครับ ทำไมครับ
เรียกตังเขา
เรียกมาลัย
เรียกตัง
<laughs>
คืนก่อนประกวดร้องเพลงเรียกจนแบบว่าเขาหมดกระเป๋าแต่ว่าเราได้บุญร่วมกันคุณต้อม
ครับต่อไปหมายเลข6ครับ
ค่ะ
หมายเลข 6
สำหรับหมายเลข6นะคะ
คุณอรุณีเชียงแรง
อรุณีเชียงแรงหรือว่าคุณนีนะคะ
ครับ
อายุ 44 ปีค่ะส่วนสูง 159 เซนติเมตรนะคะน้ำหนัก 53 กิโลกรัมสัดส่วน 36 28 38 อำเภอภูซางส่งเข้าประกวดเจ้า
ครับเชิญเลยครับแนะนำตัวได้เลยครับ ท่านใดเป็นกองเชียร์ของหมายเลขไหน ซื้อมาลัยเอาไว้นะครับ มาลัยเรายังเหลืออยู่
อ๋อมีมาเพิ่มแล้วนะคะเพราะว่าวนลงไปไงคะ
ครับ ครับ
<laughs> เอาพูดกันตรงๆนี่แหละ
พี่บอกว่าวนลงไปเลยเหรอพี่
วนลงไปเพราะว่าจะมาเก็บจากนางงามที่เขานับคะแนนแล้ว
เอาไปรวมคะแนนไง
เอาไปรวมคะแนนแล้วแล้วเสร็จแล้วสมมุติว่าจะซื้อเพิ่มรีบไปซื้อนะคะเดี๋ยวหมดอย่างเมื่อกี้อีกนะคะ
ครับเชิญหมายเลข6เลยครับ
เชิญค่ะ
ครับ
ค่ะกราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะดิฉัน นางอรุณีเชียงแรงค่ะ ทำงานอยู่ที่อบต.เชียงแรงอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาเป็นผู้ ส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับขอบคุณครับกองเชียร์ครับ
ค่ะ มาลัยมาเลยค่ะมา
คุณนีหมายเลข6ครับขอมาลัยด้วยครับ
ค่ะ อำเภอภูซางค่ะอำเภอภูซาง
ครับต่อไปนะครับเป็นหมายเลข7นะครับคุณวรางคณาบุญทิมาหรือว่าคุณโอนะครับอายุ45ปีส่วนสูง165เซนติเมตร น้ำหนัก64กิโลกรัมสัดส่วน38 28 42อำเภอปงส่งเข้าประกวดนะครับ
ค่ะมาลัยมาได้เลยนะคะ ที่เดินอยู่ด้านหน้าจากอำเภอภูซางค่ะที่จะกำลังลงเวทีด้านบนไปเพื่อที่จะแนะนำตัวจากอำเภอปงค่ะ
ใช่ครับ ครับที่บอกไว้ก็คือกองเชียร์แต่ละอำเภออย่าให้น้อยหน้ากันนะครับ
ใช่ค่ะ
ซื้อมาลัยมาให้พร้อม
เราไม่ได้กดดันนะคะแต่เราอยากได้
ครับ มาลัย
เงินรายได้ผ่านมาลัยในการประกวดแม่เฮือนงามในค่ำคืนนี้เพื่อไปสนับสนุนกิจการเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาค่ะ
ครับ ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ขอเชิญเลยครับ
ค่ะ
เรียนท่านประธานในพิธีท่านคณะกรรมการและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่าน เจ้านางสาวรางคณาบุญทิมา ชื่อเล่นว่าโอ อายุ 45 ปี เป็นแม่หลวงบ้านอยู่บ้านบอนหมู่ 7 ตำบลปงอำเภอปงส่งเข้าประกวดเจ้า
ครับนี่คือหมายเลข7นะครับกองเชียร์อยู่ไหนครับกองเชียร์ครับ
กองเชียร์จากเมืองปงค่ะ
กองเชียร์ของคุณโออยู่ไหนครับเชิญเลยครับ
มาลัยมาได้เลยนะคะ
ต่อไปเป็นหมายเลข8ครับพี่กุ้ง
หมายเลข 8ค่ะ นางฐานิสราธาดาจันทร์นะคะหรือว่าน้องออมนะคะ อายุ37ปีค่ะส่วนสูง157เซนติเมตรน้ำหนัก50กิโลกรัมนะคะสัดส่วน 33.5 27 36 อำเภอภูซางส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับเชิญเลยครับเดินลงไปด้านล่างเลยครับ พอเราประกาศชื่อเสร็จนะครับก็เดินลงไปด้านล่างได้เลยนะครับเพื่อที่จะได้แนะนำตัวให้กับคณะกรรมการแล้วก็ผู้ที่มาร่วมงานวันนี้ได้รู้จักด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับในการแนะนำตัว
ค่ะ
ครับวันนี้เราจะเห็นผู้นำท้องที่ท้องถิ่น หลายท่านนะครับที่เข้ามาวันนี้ก็มีท่านนายกเทศมนตรีตำบลท่าวังทองด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับอยู่ด้านหลังของกรรมการนะครับท่าน
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและผู้เข้าร่วมกันชมการประกวดแม่เฮือนงามประจำปี 2566 หมายเลข 8 ฐานิสราธาดาจันทร์จื่อเล่นออมอายุ 37 ปีเจ้า ปัจจุบันทำงานบริษัทเอกชนเจ้า
ครับ กองเชียร์หมายเลข8ครับขอเชิญเลยครับ
ค่ะ
มีมาลัยที่ซื้อไว้ ขอเชิญมอบได้ตอนนี้เลยนะครับ
อำเภอภูซางนะคะมาจากอำเภอภูซางค่ะ
ครับ ครับต่อไปหมายเลข9นะครับขอเชิญคุณสุภัตราสิงแก้วหรือว่าคุณต้อยนะครับอายุ50ปีส่วนสูง165เซนติเมตรน้ำหนัก59กิโลกรัม สัดส่วนนะครับ 33.5 26.5 39 อำเภอภูกามยาวส่งเข้าประกวดนะครับ
ค่ะ สังเกตสาวงามวันนี้แม่เฮือนงามวันนี้นะคะ
ครับ
จะแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยผ้าทอพื้นถิ่นแล้วก็ผ้าไทยลายขอพระราชทานเจ้าฟ้านะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องยกเครดิตให้กับทางพัฒนาการจังหวัดพะเยานะคะท่านนิชพรัตน์วรรณคำที่ได้กรุณาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของผ้าไทยค่ะ
สวัสดีเจ้า สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะเจ้า ข้าเจ้า มาจากอำเภอภูกามยาวเจ้า ดินแดนสามพระธาตุประวัติศาสตร์เมืองเก่า อู่เข้าลุ่มน้ำอิงข้าเจ้านางสุภัตราวางผางอยู่หมู่5อำเภอภูกามยาว อำเภอภูกามยาวส่งเข้าประกวดเจ้าขอบคุณเจ้า
เจ้าภูกามยาวมาเจ้ามาลัยภูกามยาวเจ้า เรื่องการตัดสินเรื่องความงามเป็นของคณะกรรมการนะคะ แต่เรื่องเรียกมาลัยเป็นเรื่องของพิธีกรค่ะ <laughs> เราต้องขอบพระคุณนะคะลำดับต่อไปนะคะ หมายเลข 10 ค่ะ นางวิไลวรรณทิศสุขใสนะคะ ชื่อเล่นว่าคุณไลนะคะ อายุ 45 ปีค่ะ ส่วนสูง 160 เซนติเมตรนะคะ น้ำหนัก 57 กิโลกรัม สัดส่วน 34 28 37 อำเภอภูกามยาวส่งเข้าประกวดค่ะ คนมอบก็อยากจะมอบมาลัยนางงามบอกเดี๋ยวก่อนกะ ขอโพสท่าให้กรรมการพอก่อนเจ้า <laughs> ดูท่านเทวาชะเง้อมากเลยชะเง้อหลบกองเชียร์
สวัสดีเจ้า สวัสดีท่านคณะกรรมการและกับพ่อแม่พี่น้องชาวพะเยาทุกคนเจ้า เจ้านางวิไลวรรณ เพชรสุขใส อายุ 45 ปีเจ้า อำเภอภูกำยาวส่งเข้าประกวดเจ้า
ครับ
ภูกามยาวค่ะ
ขอกองเชียร์หมายเลข 10 นะครับคุณไลนะครับ ภูกำยาวส่งเข้าประกวดนะครับ
ภูกามยาวทั้งคู่เลยนะคะที่อยู่ด้านหน้าตอนนี้ค่ะ
ครับ ต่อไปนะครับ เราจะได้เชิญหมายเลข 11 นะครับก็คือคุณ ศรีอุราคณีเวียงลอหรือว่าคุณรุ่งนะครับอายุ 48 ปีส่วนสูง อายุ 49 นะครับผมประกาศชื่อตกหล่นไปปีหนึ่ง
ไม่ยอมเลยนะคะ
นะครับ ไม่ยอมครับไม่ยอมบอกว่า 49 แล้ว
49 เจ้าอีน้อง 49 แล้วเจ้า
แต่ดูหน้าตาแล้วน่าจะ 48 นะ
<laughs> คุณต้อมตกใจใช่ไหมเลยประกาศผิด
ครับ ครับ แล้วก็ส่วนสูง 152 เซนติเมตรน้ำหนัก 49 กิโลกรัม สัดส่วน 38 28 36 อำเภอจุนส่งเข้าประกวดครับ
เจ้า
สวัสดีเจ้า คณะกรรมการทุกท่านและประชาชน พะเยา ข้าเจ้าศรีอุราคณีเวียงล้อ จือลุงจือเล่นว่าจือลุงนะเจ้า อายุ 49 ปี อำเภอจุนส่งเข้าประกวดเจ้า
โอ้ว้าวดิฉันได้ยินการแนะนำตัวนึกว่ามิสแกรนด์พะเยา
อันนี้คือพี่รุ่งนะครับ หมายเลข 11 นะครับ
โอ้ว้าวเดี๋ยวคุณต้อมดูสับก่อนดูท่าสับดูท่าสับ
ครับขอมาลัยด้วยครับ
อายะ อันเลย
ท่านในอำเภอจุนอยู่ไม่ได้แล้วครับลุกขึ้นยืนแล้วครับ
ไม่ได้เลยไม่แต่ตอนนี้ท่านกรกฎถูกใจมาก <laughs> ท่านปลัดจังหวัดถูกใจมาก
โอ้โห
แล้วเราขึ้นเวทีผิดหรือเปล่าคุณต้อม
พี่รับมาลัยก่อนครับท่านนายอำเภอมาครับ
พี่ห่วงมาลัยหน่อยครับพี่คะ 49 นะ แต่โอ้โหเกลียวมากเลยอ่ะ
ครับ
โอ้ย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 
ครับต่อไปห้มายเลข
โอ
12 ครับคุณสุภาวดีพิชัย เมฆพงศ์นะครับหรือว่าคุณพาอายุ
ค่ะ
48 ปีส่วนสูง 165 เซนติเมตรน้ำหนัก 62 กิโลกรัมสัดส่วน 38 32 40 อำเภอเมืองพะเยาส่งเข้าประกวดครับเชิญครับ
โอ้ยทำอะไรก็เป็นสีสัน
คือผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นการสะดุดรักมากกว่านะสะดุดบ่อยๆ
ไม่เราขึ้นผิดเวทีเองไม่ใช่ไม่เฮือนงามแล้วมิสแกรนด์พะเยา เชื่อสิเชื่อพี่สิ
กว้านพะเยาแหล่งชีวิต ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวง บวงสรวงป้อขุนงำเมือง งามลือเลื่องดอยบุษราคัม ข้าเจ้านางสุภาวดีพิชัยเมธพงศ์ อำเภอเมืองพะเยา ร่วมกับเทศบาลตำบลท่าวังทอง ส่งเข้าประกวด ขอฝากแม่เฮือนคนงามคนนี้ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆท่านโดยเจ้า
ครับ
เสียงดังให้มาลัยหนาๆด้วยนะคะขอมาลัยค่ะ
อำเภอเมืองพะเยาครับเชิญนะครับแล้วก็เทศบาลตำบลท่าวังทองครับ ขอเชิญเลยนะครับ
เชิญเลยนะคะ
ตอนนี้ท่านนายกเทศมนตรีตำบลท่าวังทองนะครับร้อยตรีบุญเทียมจันฟองครับ
ค่ะ
ท่านมาพร้อมกับท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลท่าวังทองด้วย
นำทีมมาเลย นำทีมมาเลยนะคะ
โอ้โห
ค่ะ
มาทีมใหญ่เลยนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้มอบด้านหน้าเวที ให้เรียบร้อยสักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ประกาศ
ผมเห็นด้านหน้าท่านนายกสังวานหรือเปล่าครับโอ้นายกสังวานครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ครับทีมจากนายกสังวานก็มานะครับ เทศบาลบ้านใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็เป็นผู้หญิงเก่งแกร่งนะคะที่ช่วยงานเพื่อสังคมมาโดยตลอดจนเป็นผู้นำท้องที่ท้องถิ่นตอนนี้นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ต่อไปครับหมายเลข 13
สำหรับต่อไปนะคะหมายเลข 13 แล้วค่ะ
ครับ
สำหรับหมายเลข 13 นะคะคุณจิรนันท์จิตกำแหงหรือว่าคุณมดนะคะอายุ 38 ปีค่ะส่วนสูง 163 เซนติเมตรน้ำหนัก 65 กิโลกรัมนะคะสัดส่วน 34 34 38 อำเภอจุนส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับ เมื่อสักครู่นี้อำเภอจุนท่านนายอำเภอจุนก็ซื้อหลายพวงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ท่านนายอำเภอจรินนะครับ
ค่ะ
ท่านนายอำเภอจุน ครับ
ค่ะ พี่เขาบอกว่าจะไปรับตังค์ได้ก่อนได้เจ้าแต่ต้องแบ่งพิธีกรตัวเอง อันบ่ได้
คือเดี๋ยว สำหรับผู้ที่เดินไปแล้วนะครับแล้วก็แนะนำตัวแล้วหากท่านใดที่นึกขึ้นได้
จะมอบอะไร
อยากจะให้มาลัยเพิ่มเติม
ค่ะ
ก็สามารถบอกพิธีกรได้เราจะให้มารับได้ทุกเมื่อ
เจ้า
นะครับเพราะว่ามาลัยนั้นสำคัญที่สุด
เจ้า ใช่ค่ะ
ครับ
บอกแล้วเราหาตังค์
ตอนนี้ขอเชิญหมายเลข13ได้แนะนำตัวครับ
เชิญค่ะ
พระธาตุขิงแกงแหล่งปลาเผา ข้าวหงหิน ถิ่นเวียงลอ พืชผลเกษตรเพียงพอ ข้าวก่ำงาม ดิฉันนางสาวจีรนันท์จิตกำแหง อำเภอจุนส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจ้า มาจากเมืองจุนนะคะเมืองจูนเมืองนกยูงบวกกับรอยต่อของอำเภอดอกคำใต้นะคะ
ครับ ทำท่านกยุงหน่อยครับทำท่านกยุงหน่อย
ท่านนกยูงหน่อยนะคะ
กองเชียร์บอกว่าทำท่านกยุงหน่อย
สาวงามหมายเลข13นกยูงค่ะ นกยูงลำแพนนะคะ
เพราะว่าทีมงานจากอำเภอจุนบอกว่าให้ทำท่านกยุงด้วย
นี่นะคะท่านนกยูงนะคะนกยูงเมืองพะเยาค่ะ
ครับ ครับต่อไปหมายเลข14นะครับคุณทันชนกยารังสีหรือว่าคุณอ้อยนะครับ อายุ 45 ปีส่วนสูง 165 เซนติเมตรน้ำหนัก 48 กิโลกรัมสัดส่วน 32 25 36 อำเภอดอกคำใต้ส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะ ตอนแรกท่านนายอำเภอนพรัตน์บอกว่ากุ้งเป็นพิธีกรก่อปีนี่ถ้าบอกเป็นพิธีกรจะส่งประกวดแม่เฮือนงามของดอกคำใต้นะเอวะพอเดินให้ดูเท่านั้นแหละค่ะเดินไม่ผ่าน <laughs> เลยต้องมาทำหน้าที่พิธีกรเหมือนเดิมนะคะ
ดอกคำใต้เมืองคนงาม วัฒนธรรมหลากหลาย มากมายหัตถกรรม พระธาตุงามจอมไพร่ ร่องช้างแหล่งอาศัย มากน้ำใจชาวประชา สวัสดีเจ้า เจ้านางทันชนกยาลังสี อายุ 46 ปี อำเภอดอกคำใต้ส่งเข้าประกวดเจ้า จะได้วันนี้แล้วเจ้าขอแรงเชียร์แรงใจ จากชาวพะเยาทุกๆท่านเพื่อกับตัวแทนอำเภอดอกคำใต้คนนี้ตัวเองนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
เจ้ามาลัยจากดอกคำใต้เมืองคนดีสตรีคนงามเจ้า ฮะ ผิดเบอร์เหรอลูก
ผิดเบอร์เหรอครับโอ้โห
<laughs>
มีผิดเบอร์ด้วย
มีก็งามไงคุณต้อม
วิ่งมาครึ่งทาง
งามคือจำไม่ได้เหมือนกับที่พี่เมื่อกี้แต่จำคนรู้จักไม่ได้เลยอ่ะก็อย่างที่บอกว่าป่อมันวันนี้หันแม่มันมีตะลึงอ่ะ
อ๋อ ครับ
อยู่บ้านมันจะงามจะนี่เนี่ยหัวปู้ส่วนบุญอยู่ในครัวปุ้นนี่
ครับ
พอมาวันนี้งามแต่งามอ่ะแม่มันเหยว่ะ
ครับตอนนี้หมายเลขสุดท้ายแล้วครับหมายเลข 15ครับพี่กุ้ง
เจ้า เจ้า หมายเลข 15
หมายเลขที่ 15คุณ ณัตยาเทพวงศ์ครับหรือว่าคุณอิ่ม ครับคุณอิ่มนะครับอายุ41ปีส่วนสูง165เซนติเมตรน้ำหนัก53กิโลกรัมสัดส่วน36 29 38อำเภอเมืองพะเยาส่งเข้าประกวดครับ
ว้าวอำเภอเมืองพะเยาแต่รู้สึกว่าเทศบาลนะคะท่านป๊อป
ตอนนี้มาลัยซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว
นะคะ ใช่ค่ะ คือที่รู้ไม่ใช่อะไรไปแต่งตัวร้านเดียวกันค่ะ แต่ไม่มีผลนะคะกับคะแนน
คือตอนนี้ด้านหน้านะครับท่านที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองพะเยา
เจ้า
ท่านธีรศักดิ์สิทธิชัยธนกิจนะครับท่านก็อยู่ตรงนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาลัยเนี่ยตรงนี้เท่านั้นจะพอไหมครับท่าน หรือจะซื้อเพิ่มเติมอีกไหมฮะท่าน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีรอบสอบต่อไปค่ะ
อ๋อ เอาไม่รอบต่อไปด้วยเพราะว่าเราสามารถมอบได้ตลอด
ค่ะ
ทุกรอบเลย
ค่ะ
มอบได้
เชิญน้องอิ่มแนะนำตัวค่ะ
ครับ
จื่อนางสาวณัตยาเทพวงศ์ เทศบาลเมือง รวมกับอำเภอเมืองพะเยาส่งเข้าประกวดเจ้า ถึงน้องจะเป็นนางสาว แต่น้องก็จดทะเบียนแล้วนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
<laughs> เน็ตเฮ้ยเพราะเดี๋ยวนี้เขาเป็นให้สิทธิสตรี
ครับ
เลือกได้นะคะจะใช้นางสาวนามสกุลจะเปลี่ยนหรือไม่ก็เลือกได้เช่นกันคุณต้อม
ครับตอนนี้สิทธิเราเท่าเทียมกัน
ใช่ค่ะ
ครับ โอ้โห
ว้าว กุหลาบนี่ไม่ได้เกี่ยวกับคะแนนแต่เป็นกำลังใจ
ครับ
นะคะแต่ว่าคะแนนนั่นก็คือพวงมาลัยนี่นะคะที่ทุกท่านจะนำไปคล้องให้กับผู้เข้าประกวดแม่เฮือนงามทุกท่านค่ะ15 หมายเลขผ่านไปคุณต้อม เดี๋ยวลำดับต่อไปจะเดินลงเวทีไปทีละท่านถูกไหมคะ
ครับ
เพื่อไปให้คณะกรรมการได้ยลโฉมสาวงามใกล้ๆค่ะตอนนี้คณะกรรมการเรายิ้มเลยโหดีละ ตะกี้ผมเล้งแต่เล้งว่ามันไกลนะครับเลยนะมาเดี๋ยวนี้จะไปอยู่ใกล้ๆนะคะไปอยู่คือพอใกล้ๆคือต้องบอกว่าที่อยู่บนเวทีแห่งนี้เนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าไม่เฮือนเนาะต้องบอกว่าไม่เฮือนเนี่ยคืออายุไม่ใช่แบบประกวดนางงามแล้วล่ะนะ30
ครับ
กว่าอัพทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแต่ว่าการดูแลตัวเองคุณต้อม
ครับ
การดูแลตัวเองต้องบอกว่าชื่นชมมากเลย สวยงามทุกคนจริงๆนะคะ อย่างที่บอกว่าเราจะมาปล่อยเนื้อปล่อยตัวเหมือนสตรีโบราณมันไม่ได้แล้วนะคะ
ครับตอนนี้
ต้องดูแลตัวเองมากๆ
มีฝากประกาศมาครับรถป้ายทะเบียนบใบไม้รอเรือ5126บใบไม้รอเรือ5126นะครับช่วยขยับรถด้วยนะครับ
เจ้า
ขอบพระคุณครับ
น้องอิมน้องอิมค่ะมาลัยค่ะ
เพิ่งจะซื้อมาลัยมาได้
เจ้าเพิ่งได้มาตะกี้
เพิ่งได้มา
น้องอิมบอกว่าที่ทำงานบอก ขึ้นเวทีไปเหิดบนเวทีเนอะอยู่
ครับตอนนี้เราจะเชิญผู้เข้าประกวดทั้งหมดนะครับได้เดินลงไปด้านล่าง
เจ้า
นะครับให้กรรมการได้เห็นชัดๆอีกสักรอบดีไหมครับ
ทีละหนึ่งท่าน
ครับ
นะคะ
เชิญหมายเลขหนึ่งเลยนะครับเชิญเลยครับ
ค่ะเรียงลำดับลงไปเลยค่ะ หมายเลขหนึ่งของเราค่ะ คุณต้อม
เดินผ่านกรรมการหน่อยนะครับ รอบนี้เราให้เดินผ่าน
ให้เดินผ่าน
ครับแล้วก็เดี๋ยวรอบสองเราจะให้มายืน
อ๋อยังไม่ยืนนะคะ
ตรงรอบ10คนสุดท้ายครับตอนนี้ขอให้เดินผ่านอย่างเดียวพอนะครับ
อ๋อ
เราจะไม่ดูนาน
ค่ะ
นะครับเดินผ่านตั้งแต่ท่านแรกนะครับ จากท่านคณะกรรมการจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับแล้วก็เรื่อยมา
เจ้า
จนถึงทางสำนักงานจังหวัดนะครับ
สำหรับคณะกรรมการวันนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่เป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองพะเยาของเรา